กินแล้ว
แซ่บบ่พ่อใหญ่
มื้อนี้พ่อใหญ่อันทะเลาได้ปลามามีแต่โตงามงามพี่น้อง หมกปลาเป็นอาหารพื้นบ้านของคนอีสานบ้านเรา เพิ่นพาเฮ็ดกินมาแต่เก่าแต่แก่แต่โบราณเนาะค่ะ ก็ใส่ผักอีตู่ลาว ผักชีลาว ต้นหอม ตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม กระชาย ไข่ ใส่ไข่นำค่ะหนึ่งหน่วย ขาดบ่ได้ก็คือข้าวเบือหรือข้าวคั่วเองค่ะ โขลกใส่กัน จัดการปรุงเลยค่ะพี่น้อง เทเครื่องลงไปขาดบ่ได้ก็ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปสามทัพพีเลย น้ำปลาทิพรสบ่ต้องใส่หลายมันเค็มค่ะ เค็มนัว ผงนัวใส่เยอะๆเลยค่ะ <laughs> หลักๆก็มีเครื่องปรุงอยู่สามอย่างค่ะ เกลือยายลักษณ์บ่ใส่เพราะว่าเค็ม ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากัน คนให้เข้ากันตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่หอมลงไปเลยค่ะ หอมต่างๆล่ะ มันคือหอมแท้บัดนี้ หอมคือลาบแท้บัดนี้ <laughs> หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ จัดการหมกเลยค่ะ หมกก็สิหมกแบบง่ายๆเลยค่ะ บ่ต้องหาไม้มาขัดยาก เพราะว่ายายรักใช้หนังยาง ห่อเข้าไปต้มเข้าไป ใส่หวดเลยบัดนี้ หมกหนึ่งนะคะ นี่คือหวดมือสอง ตั้งแต่กี้เป็นหวดนึ่งข้าว บัดนี้ก็มาเป็นหวดนึ่งปลา นึ่งหมกนั่นหมกนี่ ใส่ให้คุ้มค่าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เอาไปนึ่ง หม้อร้อนพอดี นึ่งประมาณสี่สิบห้านาทีก็สุกแล้วค่ะ
กินแล้ว
แซ่บบ่พ่อใหญ่
ที่จะกินหิวเขาเพี้ยเลยให้กินกินเรื่องเขาเอ้ยเขากินซะที่ต้นเงินเนี่ยเขา
โอ้บ่ทันได้กิน
ว่าไป หิวแล้วเนี่ย
เอาซิมเบิ่งมันแซ่บบ่
โอ้ย
เบิ่งคำข้าวใหญ่ใหญ่ตุ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่ทันได้กินซ้ำ <laughs>